ฝีมือแม่วันนี้มากับเมนูหมูสามชั้นต้มปลาเค็ม วันนี้ปลาที่ใช้จะเป็นปลากระพงแดงตากแห้งผ่านมาแม่จะใช้ปลาช่อนทะเลตลอด
ที่
แต่แม่บอกว่าปลากระพงแดงเนี่ยจะอร่อยกว่ามาก สมัยเด็กๆหลายสิบปีแล้วแม่บอกว่าซื้อตัวละห้าร้อยเท่านั้น แต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง
แต่
พันสองร้อย แล้วหลังจากเตรียมปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้ว
มาหมักหมูสามชั้น ซึ่งก็จะใส่กระเทียม แล้วก็ซีอิ๊วขาวหมักให้เข้ากันค่ะ ต่อไปแม่ก็จะเอาปลากระพงแดงนะคะ มาทอด ก็ทอดเหมือนทอดปลาปกติเลยค่ะ ก็คือให้สุกทั้งสองด้าน ถ้าเกิดปลาขึ้นเกรียมสวยแบบนี้แล้วก็ใช้ได้ ให้ใส่หมูสามชั้นที่หมักเอาไว้นะคะ ตามลงไปทอดด้วยกัน และก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเมนูนี้ไปนะคะ ก็มีหลายคนบอกเลยว่าที่บ้านก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าจะใส่ขิงและเผือกด้วย วันนี้แม่เราก็เลยใส่ขิงลงไปด้วยเช่นกันค่ะ เราจะทอดต่อให้หมูสามชั้นเนี่ยพอสุกนะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วเปลี่ยนภาชนะมาเทลงใส่หม้อแทน จากนั้นเติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็จะต้มทิ้งไว้ด้วยไฟกลางค่อนอ่อนจนกว่าหมูจะเปื่อย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรเพิ่มเติมอีกเพราะมันมีความเค็มจากซีอิ๊วขาวที่ใช้หมักหมูตอนแรก
เลย
รวมถึงได้รสชาติจากธรรมชาติจากปลากระพงแดงอยู่แล้ว หลายๆบ้านยังมีการใส่เต้าหู้ทอดหรือเผือกทอดลงไปด้วย ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงละมุนแค่ไหนก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ